สบายดีสบายดี มื้อนี้สิย่างเลาะทุ่งนาไอ้ เนื่องจากว่าระยะนี้เป็นระยะเก็บเกี่ยวข้าวโดข้าวนาปีนี่นะ ล่ะพอดีเกี่ยวข้าวโดระยะนี้นะเข้าอนางั้นก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวแบบนี้แล้วนะยังเขียวลืมๆหากะเริ่มสิม่านเข้างั้นนะแต่ว่าข้าวโดนี่เริ่มเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งอนาการดำรงชีวิตของชาวบ้านบ้านนาปอดเฮาทรงนี้เป็นทรงเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเกี่ยวข้าวดอป่ะไปเบิ่งนำเดียว เอาเต็มละนี่นะ กล่องข้าวนะ เต็มละ เดี๋ยวไปเฮ็ดน้อยเถอะเฮ้ย
ก็แบบ เฮ็ดตามสินะบัดเอาขึ้นมาอีกก็ก่ออีกนะ
โอ้วันนั้นล่ะยังสิเอาแยงมาปุ๋ย
อ่า
โอ้ตัวสิเฮ็ดอันนั้นเลยเฮ็ดห้างมาแล้วนี่เนาะ
เฮ็ดทางกองข้าว
เฮ็ดห้างมาแล้วหมดเท่านี้บ่ ข้าวดอนะหมดเท่านี้บ่
ยั่งนะถ้าจะขึ้นมาหมด ปานนั้นก็ยั่งปาน
ห้าเพลอ ได้หลายอันหลายแนว
โอ้โห
งา <laughs> สิเลอ มาโบบ
อืม
อันนี้เด้
โอ้
มาโทนึงนะบ่
โอ้
พอได้อันมาโทไหนี่นะ
อืม
ตึงแล้วเนาะ กินก็
กินแล้วมั้ย
ซิมได้ อย่าหายได้เหรอ
กินแล้วแหละ โอ้ทั้งหมดแลนี้นะนะ
<laughs> เต็มกระยังเลย
อืม
เอามาขายไว้นั่นเลย
เดี๋ยว
มาโบบก็เต็มโก้ยพร้อม โอ้ เป็นน้ำแตะจวกจวกอะไรนะ แซ่บแซ่บ เกี่ยวข้าวแล้วละกาอันนา เอาควายลงมากินหญ้าตามคันหน้าแล้วก็บางครั้งมันเข้ามันก็กินได้ต่อเฟิงนี้นะต่อเฟิงที่เขาเอา เกี่ยวข้าวอ้อนะอันนี้ มันก็กัดต่อเฟิงยามเช้านี่มันมักกัด เพราะว่ายามเช้านี่มันมีน้ำเมาะต่อเฟิงนะมันกัดดีดี โอ้ยยางลงทง เพิ่นเอาดินจิมั่งก้อได้บ่นี้ก็ เอาดินจิมั่งก้อนะเอาดินบล็อกนะดินบล็อกก้อยัดป่าไป โอ้ยนี่หูบึ้ง เยอะแท้ปอด นะ ลม3 นิ้วลม4 นิ้ว 4 นิ้วเกือบลมนี่นะ ปอตัวเยอะเลย หูบึ้งบึ้งก้นต้งนะ โอ้ตัวแซ่บได้ เพิ่นเลี้ยงควายหลายๆนี่ ปงเปงปงเปงปงเปงอันนี้กาโบกควายนอน เป็นหนองควายนอนเยอะสุดคนนะบน โอ้ โบกควายนอน เป็ดพร้อม มาหากินเขตหลังซ่า เฮ็ดพี่เลอนังเลี้ยงควายบ่
<laughs> นางควาย้
โอ เกี่ยวแล้วละเขานะ
ยังเข้าโดเข้างัน
ยังแต่เข้าโด
ยังเข้างันเลย
เข้าโดแล้วแล้วยังแต่เข้างั้นเนาะยังมาแต่ยังแต่เข้าโดสุด <laughs> ไปก่อนไปก่อน
เออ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 
เฮ็ดพี่เลอนางเฝ้าควายบ่ นางเฝ้ามวยเข้า เข้าสุกล่ะ
ยัง
ยังโอ้ นึ่งเข้าอยู่หน้า จึงเอาห้อเฮิรนนะได้ หากระนึ่งบ่ นึ่งแต่เฮิง
เดินเลย
มาหน้าผู้เดียว
อืมนานากับแม่
ได้พี่เริ่มมากินแรง
มาจัก
ไม่ได้ไปหาคุณจิโร่ เฮ็ดตัวไฟอยู่เถงเลย สบายเนาะ <laughs> ไปก่อนไปก่อน ส่วนหลายนี่อันน่ะชาวบ้านบ้านนาปอดนี่ พอเริ่มมาหน้าแล้วก็พากันนึ่งข้าวอยู่เถียงหน้าพี่ได้แล้วก็เข้าไปกินอยู่บ้านตอนแรกหั้นนะเพราะว่าสิเข้าไปนึ่งข้าวอยู่บ้านผัดมันหลายเวหลายงานผู้โง่ผู้ควายแล้วจึงได้เข้าไปเพื่อเฮาสิเข้าบ้านหั้นนะเฮาอยู่หน้าแล้วเข้าบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วมันมืดมืดแล้ว มันนึ่งข้าวเฮาก็เมยเฮ็ดเวพอแห้งละ ล่ะพากันนึ่งข้าวอยู่เถียงหน้าล่ะเฮาไปกินอยู่บ้านดีกว่ามันง่ายกว่าอันนะมันง่ายกว่า โอ้ เถียงหน้าเพิ่นนี่ อันน่ะมีทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งไก่ตอก หมูก็มี ปาเตอ คักหลายคักหลาย หมูก็หลายโตอยู่ได้ เซลเซลอยู่ โอ้ เฮ็ดพี่เลอ
แต่ที่เขานี่นะ
โอ้ยาประสานโมย นี่ เด็กน้อยให้แล้วหลานให้แล้ว <laughs> ยังจะเจอยังย่านใกล้ขึ้นเทงวันนี้นะ
โอ้นั่นแหละ
เออย่านใกล้ขึ้นเทงเลยย่างไว้
มันพูดทางนู้น ยังว่ากับ มันทางอื่นบินหืน
เออ เอาไหมพี่เลยให้สารที่เขานะ
ไม่ไหล
เอาไม่ไหลไม่ไหลมองนะวะหรือว่าไม่
โอ้ไหลธรรมดานี่นะ
เออ
เอาน้ำตาปาน
เออ
เวลาลูกบอลทั้งนั้นเลย
เกี่ยวข้าวโดแล้ววะ
เออเกี่ยวแล้วเขายังก็ที่เขาโดดเลยเกี่ยวหน้านะ
ยังเหลือแต่ข้าวกลางกับข้าวงั้นวันนี้เนาะ
อืม
โอ้ เกี่ยวข้าวเซลเซลนี่ บุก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  เคยจะฮอดขั้นหน้าแล้วเด้อเคยจะแล้วล่ะ บ่มีเพิ่มไปรัดแมงมันบ่ บุกบุกบุก จ้างบ่คือหลายคนแท้
จ้าง
บ่อนยางล้อมาเมื่อกี้นี่นะแม่นหมดบ่
หน้าทั้งทีอยู่เทิงคนนะ
เออ เฮอนี้เป็นเฮอสุดท้ายบ่
บ่น่ายังเขา
โอ้
จ่องเหอ
จักโมงสะหึนนะ
5 โมงแล้ว
5 โมง 5 โมงยังมีคำใด ต่อเวลาไป6 โมงพอแล้วพอดี <laughs> จะค้นโลหมดนะ
จักคนที่ เก้าคน เก้าคน
เก้าคน แล้วเฮอนี้เราต้องเฮอนั้นพอดีแล้วมื้อนี้เนาะ
เออว่าสิเท่าแล้วไม่ชอบวันนี้
ท่านแล้วอยู่เด้อ ระยะนี้นี่ส่วนหลายกะชาวบ้านเฮานี่พากันเกี่ยวข้าวดอนั่นนะข้าวดอตัวนี้แม่นข้าวกลางบ่ข้าวดอคือกันบ่ตัวนี้นะ
เขากลางตรงนั้นนะ
โอ้มันก็ยึกเกี่ยวเลยเนาะ
อืม
นะข้าวกลางแล้วตัวนี้นะ ข้าวดอละอันนะเกี่ยวก้อน ผู้ที่ดอไว้กะอันนะผู้ที่ดอแห้งๆก็คือแล้วแล้วเนาะ
เออแล้วล่ะหุ่นแล้วแล้วล่ะ
ข้าวพงเอวนะ
เขาปลุกแอร์ฉันได้เกี่ยวได้
เอาย่างบ่
ยัง
สิเลอซะ
เขาดอกเข้าเนี่ยนะภูเขาเกี้ยวก้อนดำก้อนนะ
ข้าวพองเอวมีเป็นข้าวดอบ่ซะ
ฮะ
ข้าวพองเอวมีเป็นข้าวดอบ่
ดอกหามันจะงั้นก็เข้าอันนี้
เข้าพี่เลอนี้นะ
เข้าผเขาโอนเข้าน้ำตาลเข้าดอกติ้ว
เอายังบอลสุดท้าย <laughs> ลุยลุยยังบอลสุดท้ายบ่ได้แมงมันจากโตซ้ำ
โอนเข้า
โอ้ย
นี่ยังมั่นโอ้เขากลางเขางั้นแม่มั่น
<laughs> หอดคันแล้ว ยังห้าก่อ พี่แล้วประเทศกรรมบ่
ย่าฝนตก
โอ
เขาว่าพายุมาย่าฝนตกมัดกัน
้ มื้ออื่นนี่ฝนยิบเต็มมื้ออื่นนี่หากคือสิบ่ตกแห้งเด้อมื้ออื่น
เออนั้นจังมัดกันนะ ย่าฝนตกพอมัดกันแค่นั้นมันทำไม่ได้ศีล
เอายังเหอสุดท้ายลุยเลยลุยเลย <laughs> ได้เก้าแห่งงานมื้อนี้ แล้วอยู่ดอก โอ้เฮ็ดอันน่ะเฮ็ดเก้าหน้าก็พอดีเลยซำนี้นะ ใหญ่ๆกันเซอร์พอดีเลย เก้าหน้า ยืดไปยืดไป <laughs> ผู้อยู่ทางนี้เอาหน้าเยอะๆด้วย <laughs> เกี่ยวได้อยู่บนหน้าเยอะนะ
ได้
ท่านหมู่ปะ
ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวสิพาไปหาเลาะเบิ้งหลายม่องหลายบ้อนก่อนบัดนี้ ไปแต่ละบ้อนแต่ละบ้อนกับการดำรงชีวิตของชาวบ้านบ้านนาปอดนี่ก็แตกต่างกันได้บางคนก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงโง่เลี้ยงควายบางคนก็เกี่ยวข้าวระยะนี้ฮะนะ มันโหโสนยาบ่ โอ้ ปูแล้วละยานะ
ยังได้ทันได้คู่ ทันได้เบมัน
ทักจาดเบมันก่อนบ่
ไปคอน้ำมูกแล้ว
อย่ามาจาดเอา
จ้าเอามันยุบมาแล้ว ฝนตกหลายแล้วมันยุบ
โอ้คือไปดินนี่มันก็คือตะเปาะบ่
มันหนัก ก็ตะเปาะก็พวกเขาก็ไม่ลืมนะ
โอ้
ตะเปาะ
ใบดินนี่เฮาแซ่น้ำคักๆนี่คักเนาะ
คักใหญ่ เปิดมันขวาอ้อยยังเขาแกนมันให้คัก
โอ้
ก็ตะเปาะก็แต่ เขาต้องไม่ลืมนั่นแหละ ไปเบมาดูพร้อม
ขุดขุมแล้วเรียบร้อย
170
ขุดจุดโถมันล่ะควายพูดอยู่ซิเลอร์สวัสดีนะ
ศูนย์น้อย
โอ้พูดอยู่นี่ ตัวนี้สิปูพิเลอร์ตัวนี้นะ
ก็เขาว่าจะปลูกมาแต่งไว้ด้วยนะ
ปูมาแต่งก็ได้คือการเล่งควาย ควายเพิ่นหลายหลายนี่
ว่าอยู่ แก้มป้า
เอาไม้ไผ่บ้านบ่ ไม้ไผ่บ้านสานเป็นกระแต แต่ขังใกล้ไว้อยู่เนอยัดใกล้ลงไปกินข้าวเนาะ บางโตก็ลงไปกินเยอะเนาะ ปุกเตงอยู่อันน่ะโฮมกกมาบก กกมากระบกหลายหลายได้แถวบ้านคอยนี่ ย่ามมาล้นนี่ปุกปิกปุกปิกปุกปิกโลได้ หนูแล้วก็กระแตมักกินถ้าได้มากระบกนี่ เถงหน้าเพิ่นอยู่พูน จะลุงอันน่ะจอมจะลุงผมบ่ การดำรงชีวิตของอาณาเขตชนบทส่วนหลายนี่จะอาศัยอยู่ไร่อยู่นาได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงโง่เลี้ยงควายเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ใช้ชีวิตแบบง่ายๆเลย อากาศก็บริสุทธิ์ถ้าว่าเฮาอยู่บ้านนอกนี่หายใจก็ม่อนๆหน้าเพิ่นก็ผู้ เยอะเข้าก็เฮ็ดหน้ากินเยอะเป็ดเยอะไก่ก็เลี้ยงเอาหั่นน่ะน้องป่าเพิ่นก็มี โอ้คักได้ถ้าว่าเฮาใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกนี่ สบาย ถ้าว่าเฮาเยอะพี่เหลือก็ปู้เอาเฮ็ดเอาเลี้ยงเอาแล้วก็ เฮาใช้ชีวิตแบบพอเพียงก็ได้สบาย โง่เพิ่นนี่นะเซอร์ลักคันทึ่นได้ ลักคันทึ่งโค้งไปโค้งมาจุดดีของลักคันทึ่นนี่กะอันนะ มันโง่มีห้องต่อไหม <laughs> เซอร์มันอยู่พุ่นฮะนะเซอร์มันอยู่ป่ายพุ่นฮะนะ แล้วก็จ้องไปลงเซอร์โง่ อันนาแล้วก็อันนา ลักอันนี้นี่ เฮาสิเฮ็ดแบบนี้นี่ อันนา ทั้งโกกมันนี่เฮาสิแขนอันนั้นเซอร์ แขนกระตุกน้ำเพื่อมันหนักนะเพื่อมันหนักแล้วเพื่อป่ายมันสีหึ้นสีหึ้นอันน่ะทางนั้นนะ ป่ายมันจะสีหึ้นแล้วเสื้อโง่แล้วพูดอยู่ป่ายมันพูด จุดดีของมันก็คืออันน่ะโง่บ่ห้อง แล้วก็ เฮาซักละโคเอาละโคแล้วก็เฮ็ดอัน นี้เสื้อนี่ คักได้ อันนั้นเลโง่สลักคันทึ่นนะ สองโตเลย โอ้ พากันหากันมาแต่หน้าวันนี้นะเฮ้ย เกี่ยวเข้าแล้วบ่
ยัง
ยัง อุ้มเพื่ออุ้มมันเลยผู้เยอะพยางเอาเนาะเยอะละ
เออ ยังหอดว่ายัง
ได้พี่เลอ
กิโล
จิโลสิเลอ เด้ อยู่ทองอย่างนี่ได้หลายเติมเนาะ
50ปลาย
50 ปลายเพื่อขุดนะ
แม่งหำเฮ้ย
<laughs> โตได้สักพายพี่เลอ
ว่าติบเข้า
สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ